สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะกลับเชียงใหม่นะ ไม่ได้กลับมา2ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่มีโควิดนะ นี่ก็เป็นวิวระหว่างทาง ตอนนี้อยู่ที่ลำปางนะ เราจะแวะตลาดบ้านดอนแก้วนะคะ เป็นตลาดที่ชาวบ้านเขาจะเอาของแบบของพื้นเมืองแล้วก็ของป่ามาขายนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง
นี่คือหมูป่า
ร้านนี้มีฮกเกิดนะ ฮกเกิดก็คือรกนะคะ
ทอดไหม
ของหมูหรือวัวเนาะ ก็มาทำกับข้าวนะคะ ก็ราคาไม่แพงนะ มีหมูป่าด้วยนะคะ ที่เป็นแพ็คอยู่ทางซ้ายมือ เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆนะ ก็จะมีพวกหน่อไม้นะคะ อันนี้อร่อยมากทุกคน รังผึ้งนะ เอาไปห่อใบตองแล้วก็ย่างนะคะ มันหวานเค็มนิดๆนะ มันอร่อยนะคะ หน่อไม้แบบอ่อนมากเลยนะ ให้ดูอีกทีหนึ่ง 50 บาทเองนะคะ พร้อมแกง เดี๋ยวเราลองเดินดูเรื่อยๆนะ เห็ดแบบเห็ดเยอะมากนะคะ มีเห็ดหล่มด้วยนะ คือมันจะหายากนะคะ เป็นฤดูนะ ผักหวานไข่มดแดงนะคะ มีพริกจิกกุ่งด้วยนะคะ ก็คือเหมือนคล้ายๆจิ้งหรีดนะ เห็ดหล่มก็มาทำน้ำพริกได้นะคะ นี่ก็จะเป็นลาบปลานะคะ แล้วก็ปลาต่างๆ มีพริกหยวกทอดด้วยเนาะ
เอาไหม
จะไปชิมเขาอย่างเดียวไม่ได้น่ะ เอาไหม
ปลาทอดมันก็น่ากินร้านนู้นก็มีปลาซิว
ข้าวนึ่งก็มีนะครับร้อน
มีปลาทอดไหม
ฮะ
ปลาได้ไหมปลาซิว คือไม่เอา กุ้ง
ๆข้าวนึ่งมีนะครับร้อน
ไข่มดแดงไหม กินไม่เป็น ไข่มาตัวนึงเลย
โอ๊ยปูอ่อง ก็ได้ปูอ่องมาแล้วนะ จริงๆปลาเราทำอร่อยกว่านะทุกคน เดี๋ยวไว้วันหลังให้ตาทำให้ดูทำเป็นคลิปนะคะ อันนี้จีนแดงนะ เขาเรียกจีนเกลือนะคะ เห็ดอีกต่างๆมากมาย ผักหวาน ไข่มดแดงเยอะมาก ก็ได้นี้มานะทุกคน ข้าวโพดข้าวเหนียว ภาคเหนือเรียกว่าข้าวป้างนะคะ อร่อยนะ หวานมากเลยนะคะ ไม่เหมือนเวลากินที่กรุงเทพนะ ถึงบ้านแล้ว นี่ก็คือรังผึ้งนึ่งนะ ไก่ย่างนะคะ ต้มผักกาดดอง ลาบปลาเพี้ย พริกหยวกยัดไส้ทอดนะ ข้าวเหนียวนะคะ แกง ผักกาดนะคะ เยอะแยะมากมายจะกินหมดหรือเปล่า เรามาลองกินอันนี้กัน ปูอ่อง กินก็จุ่มจิ้มจุ่มแบบนี้เลยนะ โอเคไปกินข้าวกันนะทุกคน กับข้าววันนี้ก็เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ถั่วงอกพ่อทำไว้ให้ ผักดอง กระเทียมเจียว ต้นหอม พริกขั่ว เคยปลาทอด ไว้กินกับข้าวต้ม เดี๋ยวไปตักกันดู หม้อใหญ่มาก น่ากินมากทุกคน ร้อนๆเลย เดี๋ยวไปตักกันก่อนนะ นี่มาแล้วนะคะ ก็ใส่เครื่องเคียงที่เห็นเมื่อกี้ให้หมดเลยนะ ท็อปแคบหมูเล็กน้อยนะคะ แคบหมูยาวมาก เหมือนหลอดดูดน้ำเลยอะ <laughs> แล้วก็มีกาแฟด้วยนะคะ ทำเองที่บ้านนะ ปลานี้อร่อยจริงเลยทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ ไม่ได้ซื้อที่นี่นะ ซื้อที่ตลาดรังสิตนะคะ มันไม่แข็งเลยนะ มีเนื้อด้วยนะ ใครทราบก็บอกมาได้นะคะ แล้วก็วันนี้นะ คุณป้ากับคุณย่านะคะ อยากจะไปพระธาตุดอยคำนะ ก็เลยพาผู้เฒ่าไปเที่ยวนะคะ บรรยากาศดีมากทุกคนมีผีเสื้อด้วยระหว่างทางนะคะ คือแบบธรรมชาติยังดีอยู่มากๆเลยนะ แต่เห็นอย่างนี้นี่คือข้างนอกคือ 34 องศานะคะ ร้อนมากเลยนะ ถึงแล้ว นี่ก็จะเป็นตัวข้างในวัดนะคะ ไม่ใช่ตรงที่เขามาไหว้นะ วัดนี้ที่ดังก็คือจะมีเรื่องของขอพรแล้วก็ทันใจนะคะ ใครยังไม่เคยมาก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะ ขอพรผ่านคลิปได้เลยนะคะ ถ้าตั้งใจก็น่าจะได้นะเราว่า เรื่องบุญบาปไว้ทีหลังนะคะ ของกินต้องมาก่อน เดี๋ยวซื้อไอศครีม1โคนก่อนนะ ไอติมป่าตันนะคะ ชื่อดังของเชียงใหม่
เอาราดอะไรดีครับ ราดนม ราดช็อกโกแลต ราดสตรอเบอรี่ครับ
ไอติมน่ากิน
เอาแต่นมก็พอค่ะ
ใส่นมนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้ว ก็ขอขับเหรียญได้ทุกวัน
ถ่ายใกล้
น่ากิน
ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดิน
ได้เลยครับ แก้วละ12 บาทครับ หลอดอันสีส้มนะครับ
จุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา
รับพร้อมเพย์นะคะ
ครับผมได้
มาขอพรหลวงพ่อองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว ก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาด เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อ
แล้วตอนนี้คือเราจะเข้ามาในส่วนของวัดที่เขามาขอพรกันแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าใครที่ขอพรแล้วก็สมหวังนะ ส่วนใหญ่วัดนี้เขาจะขอเรื่องของโชคลาภเรื่องของการเงินนะคะ
เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้ว ก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา รีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้ว ให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัว และขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้ว ก็ขอขับเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
เขาก็จะมีวิธีให้จุดธูป3ดอกมาอธิษฐานตรงนี้นะคะ ตามแผ่นสีขาวได้เลย เพื่อนๆก็หยุดคลิปอธิษฐานขอพรได้เลยนะ ใครที่สมหวังเขาก็จะแก้บนด้วยดอกมะลินะคะ 50 พวงขึ้นไปนะ ก็ดูคนที่สมหวังน่าจะเยอะพอสมควรนะคะ ดอกมะลิเต็มเลย เสร็จแล้วก็เอาธูปมาปักตรงนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเซียมซีกันดูนะ
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ได้ 33 นะทุกคนไปดูกัน
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้ว ก็ขอขับเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได
เบอร์ 35 พระถังอัญเชิญพระสูตร อันพระธรรมไร้จบสิ้น อานิสงส์แม้นประสงค์กำจัดอุปสรรค ต้องสรรหาผู้ช่วยที่พึ่งพัก ซึ่งชำนำชักฝักใฝ่ธรรมนามรุ่งเรือง ไม่เข้าใจนะ ทางวัดก็มีพระแบบเราถวายสังฆทานได้นะคะ อันย่าก็มาถวายนะ พระก็ปั่นปอนให้นะคะ มีเทียนด้วยนะคะ คือคุณลุงคนนี้เขาก็จะแบบเลคเชอร์ก่อนนะว่าเทียนเล่มนี้ช่วยเรื่องอะไร เล่มนี้ช่วยเรื่องอะไร เล่มนี้ช่วยเรื่องอะไรนะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อเฉพาะของทางภาคเหนือเลยนะ ใครที่แบบว่าโชคร้ายนะ หรือว่าแบบเขาเรียกว่าจะหมดอายุแล้วเนาะ ก็เจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเอาเทียนไปจุดนะคะ ซึ่งคุณลุงเขาบอกว่าอย่าจุดหน้าหิ้งพระนะ ไปจุดกลางบ้านนะคะ แล้วก็เขียนชื่อของเราด้วยนะ อธิษฐานขอพรนะคะ ก็จะเป็นการต่ออายุหรือเรียกโชคลาภนะ แล้วแต่เทียนประเภทที่เราซื้อไปนะคะ เมืองไทยก็มีซากุระนะทุกคน ที่เห็นแบบท้องฟ้าขุ่นๆแบบนี้ไม่ใช่หมอกนะทุกคนนะ ไม่ใช่หมอกในฤดูหนาวนะคะ ตอนนี้เดือนเมษานะ นี่คือ PM 2.5 ล้วนๆเลยนะคะ จริงๆถ้าท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสวยๆจะสวยมากเลยเนาะ ข้างล่างที่เห็นนะคะ มันจะเป็นพืชสวนโลกนะ ถ้าใครเคยมาเที่ยวนะคะ จะเห็นแบบหอคำหลวง แล้วก็มีคำว่าราชพฤกษ์นะ ตรงนั้นที่มีบ่อน้ำนะคะ แล้วก็ทางฝั่งนี้มันก็จะเป็นพวกคณะอุตสาหกรรมเกษตรของมช.เนาะ ก็จะเป็นมช.วิทยาเขตแม่เหียะนะคะ ก็มาดูวิวเชียงใหม่ได้นะ ก็สวยอยู่นะคะ เราไม่เชื่อนะทุกคนแต่ว่ามีเทียนแล้วก็แบบว่าใส่สีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสายมูตัวจริงนะคะ
แม่เราเพียงแต่สมาคมมาจากบ้านหมู่สา เลขที่ 189มาขอบารมีของ พระธาตุดอยคำพระเจ้าทันใจและพระนอนจง ปกปักรักษาตัวพระเจ้าให้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนตั้งนี้ไปก็ขอลูกหลานอยู่ดีมีสุขทุกคนมีโชคมีลาภจะได้มาอีกสา
ต่อไปก็พบกับช่องบุญทันตานะทุกคน
เอารางวัลที่หนึ่งลูกยายจะได้มากัน เออถึงการน้ำมันรถให้ลูกให้หลานมาเนอะสาธุมาโปรดมาผาย ถ้าหลานมามาก็ไม่ได้มาลูก เจ้า สาธุขอเนอะไป
ย่าเป็นไงบ้างความรู้สึกหลังทำบุญวันนี้
สบายใจค่ะได้ทำบุญแล้ว ยายจะได้อายุยืนถึง100 ปีให้ลูกให้หลานอยู่ด้วย
<laughs> โอเค
ได้100 85นี่ก่อน อายุไง
สุดยอดเทคนิคการขายนะทุกคนแบบคนที่คิดเลขไม่ออกนะคะแม่ค้าเตรียมมาให้แล้วมาซื้อได้นะ นี่เราก็จะกลับแล้วนะคะนี่เป็นวิวรวมๆของวัดนะ เราแบบว่า Amazing กำแพงนี้มากเลยนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกำแพงนี้ด้วยกันคือเขาก็จะวาดไปจนสุดแนวแบบทางลงของรถเลยนะคะ ยาก็ยังช็อปต่อนะ เนี่ยคุ้นๆกันหรือเปล่าทุกคนนักวิ่งในตำนานมาแบกพญานาคอยู่นะมีแบบโยดาด้วยนะเรื่อง Star Wars อยู่ทางซ้ายนะคะ พี่ตูนบอดี้สลิม แล้วก็แจ็คกิมด้วยนะแจ็คกิมคือจิ้งจกนะคะตัวอะไรไม่รู้อะน่ารักนะคะ มีแบบเทพเจ้าอินเดียด้วยนะ แล้วก็มีแบบโพไซดอนด้วยนะทุกคน ตือโป๊ยก่ายก็มานะคะมีเทพเจ้าวัวไอรอนแมนนะตรงนั้นนะคะ แล้วก็แบบหนุมานอันนี้แบบเบสิกทั่วไปนะคะแต่แบบว่ายิ่งค่อนมาทางซ้ายจะยิ่งแบบน่ารักขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน ก็มีแบบว่า พระหลายหลายคนที่เราไม่รู้จักนะคะ ต้องหลายองค์เนาะขอโทษนะคะแล้วก็มีแบบ ตัวด็อบบี้ด้วยนะไม่รู้เรื่องมาจากเรื่องร่างทรงหรือเปล่านะคะมีเต่านีโม่ด้วยทุกคนมีปลาฉลามหัวค้อนนกเพนกวินก็มานะคะแบบ Amazing มาก Universal มากเลยนะคะโอ้โหพระถือ iPad ด้วยค่ะทุกคนเอ่ย <laughs> ชอบมากเลยนะคะแบบว่าเชียงใหม่จริงเป็นเมืองแห่งความคิดสร้างสรรค์นะทุกคนเนี่ยศิลปะเนาะไม่มีอะไรมากั้นนะคะ ก็ใครอยากเห็นแบบนี้ก็มาดูกันได้นะเต่าน่ารักที่สุดนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อแล้วนะ
ก็มาอีกวัดหนึ่งนะทุกคน
มาจอดรถเฉยๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวข้างๆนะตรงนี้ก็คือบริเวณที่แบบว่าวันหยุดวันอาทิตย์นะคะจะมีถนนคนเดินนะซึ่งเมื่อก่อนเราเรียนพิเศษแถวๆนี้นะคะของกินเยอะมากจิ้มร้านไหนก็ได้นะคะอร่อยทุกร้านิเลย
ขนมน่าก น
ขนมตรงนี้ก็คือกินแบบจนตัวอ้วนเท่านี้นะคะเมื่อก่อนนะ
เดี๋ยวเราจะมากินที่นี่นะทุกคนร้านสะอาด
ได้มาแล้วค่ะวันนี้สั่งเส้นเล็กน้ำใสนะคะถ้าใครไม่กินอาหารแปรรูปรับรองว่ากินร้านนี้ไม่ได้นะคะลูกชิ้นปลาทุกอย่างแปรรูปหมดนะแต่ว่าอร่อยนะคะ สำหรับคนอื่นไม่รู้นะเราอร่อยนะคะเป็นน้ำซุปใสๆเคลียร์เคลียร์คลีนคลีนเลยนะแต่มีรสชาติในนั้นนะคะบอกไม่ถูกนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรากินตั้งแต่เด็กๆนะ มันก็เลยคุ้นกับรสแบบนี้นะคะ แล้วอากาศร้อนมากทุกคน น้ำอัดลมคือแบบที่สุดแล้วนะคะ กินด้วยกันเข้ากันมากนะ แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวไปทางซ้ายจากร้านนี้
เดี๋ยว
มีนกด้วย
นะคะ ของกินอีกเยอะมากเลย
ขอดู ไก่ ไม่ฉ่
มันจะมีกริดโอชาแล้วตรงนี้คือ เกียรติโอชานะ
ำอ้าว
เป็นไงไอติมน่ากินมาก
อ๋อ ร้านไหน อันนี้เหรอ
ใช่แล้วครับ
ไอติมที่เป็นเกล็ดๆเนี่ยนะ
ใช่มันคล้ายๆ Slurpee อ่ะ
สรุปคือร้านไหนกันแน่ที่อร่อย
หาจำไม่ได้ค่ะ เดินไปจนสุดนั้นกันเราค่อยเลือก
ต้องให้โอกาสพี่พูดอีกครั้งหนึ่ง อืมอยากกินอันนี้
เอาเด
เต้าหู้ทอดไหม
อ่ะเต้าหู้ทอด 4 ชิ้น 20
ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
หกชิ้นชิ้นละ5 บาท เราจะเขียนให้เงินทำไม
จะได้ไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขไง
เอา อันนี้ เหลือชิ้นเดียวใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรเอาเนี้ยหนึ่งครับ อันนี้หนึ่งหนึ่งอันนี้สองแล้วก็นี่สี่ไหม หรือว่าอันนี้สี่หนึ่งหนึ่งนี่สอง
เอาใหม่อีกทีหนึ่ง
อันนี้หนึ่งชิ้น อันนี้หนึ่งชิ้น นี้สี่ชิ้นนี้สองชิ้น
ราดไปเลยได้ก่อนคะ เปล่า
อืมได้ครับ ช้อนหมด หอยกรอบอย่าง
นี่ก็ได้มาแล้วนะทุกคนก็จะเป็นตือคาโคนะคะ เต้าหู้ทอดนะ มีไส้ไอตัวตือคาโคมีเป็นถั่วกับเผือกนะคะ อร่อยมากเลยนะ
เอาถั่วแปบค่ะ
แปด
เท่าไหร่เจ้า
45ค่ะ
เดี๋ยวโอนนะคะ
ได้ค่ะ รับอย่างเดียว ข้างในก็มีนะคะ
อันนี้อะหยังอะคะ
อันนั้นขนมเหนียวค่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้าจะมากินร้านนี้นะคะ ลิ้มเหล่าโง่นะ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวสไตล์ร้านแรกที่เรากินนะ แต่วันนี้ได้ถั่วแปบมาแล้วนะคะ เหมือนเขาได้มิชลินนะ
เดี๋ยวเราจะกินไอติมกะทินะทุกคน ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเจ้านี้หรือเจ้านั้นนะ แต่เจ้านี้ดูเขาบอกว่าไม่มีสาขา เดี๋ยวเราเจ้านี้แล้วกันนะ
เอาไหนอ่ะ
ตอนหลอดเป็นช้อนตักได้นะคะ ขอดูสลิปด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ได้มาแล้วนะคะ 40 บาท ร้านที่ไปก็อยู่ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะคะ คือตอนเด็กๆก็บุญบาปนะ เพื่อนๆก็จะบอกว่าเขาโอวาน้อยออกกันตรงนี้ทำไมนะ บางคนก็จะเรียกตรงนี้ว่าอนุสาวรีย์โออาแปะนะคะ
ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะไปตลาดกันนะ ปั่นจักรยานไปนะ นี่คือการปั่นจักรยานในรอบแบบ 3 ปี ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะทุกคน ไปดูกันว่าตลาดมีอะไรบ้าง ทุกคนได้ยินเสียงซอไหมสล้อซอซึง คือไม่ใช่นะ มาจากล้อรถของเราเอง <laughs> ไปกันเลย มีต้นนุ่นอีกแล้ว มากเลยทุกคน ขอซื้อมะเขือเทศให้ป้าแหวว เดี๋ยวค่ะ ขอพักก่อน เหนื่อยนิดนึง โหกุ้งทอดน่ากินอ่ะ วิวชอบไหม ขนุน สุกแล้ว ช็อปเก่ง บอกได้คำเดียวว่าใครไหวไปก่อนเลย ไปซื้อไอ้นั้นดีกว่ามะเขือเทศ5 บาทร้านนั้นอะ มะม่วงนี่ถ้าบอกเปรี้ยวใหญ่
เอามะเขือเทศสอง
เอาอันใหญ่นะคะ
อันไหนดี
อันนี้ค่ะ อันนี้กับอันนี้จะของอ่าน
โอ้โห แหว่หั่นแหว่นี่นะแหว่หั่นแหว่นี่กำลังกิน เนี่ยมาเจ้า
อยากกินขนุนอ่ะ
ป้าแหววไง
เอาเออว่ะเอานี้ดีกว่า เอามาผ่างเจ้า
เอามาผ่า ขนมก็10 บาทนะคะ
ค่ะ มันระลึกได้ว่า จักรยานไม่มีตะกร้าจ้า
ยังไม่จบภารกิจนะทุกคน เดี๋ยวกลับบ้านไปนะคะ ทุกคนอยากกินตำมะม่วงนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปสอยมะม่วงกันนะคะ
เหนื่อย
ได้มาแล้วนะคะทุกคนมะม่วง เดี๋ยวไปให้เฮดเชฟทำให้นะตำมะม่วงใส่ปลาแห้งนะคะ ก็คุณป้าทำกล้วยปิ้งนะคะ หอมถ่านหวานอร่อย ต้องใจเย็นๆนะ
ใส่
ตอนนี้เฮดเชฟกำลังแบบขมักเขม้นนะคะ
ตำมะม่วงให้หลานๆกิน เอาอีกหน่อย เอาละเดี๋ยวน้ำปลาใส่ มะม่วงไหมวิว
ก็ต้องเอาปลาแห้งมาย่างนะทุกคน แล้วก็เอามาตำให้ละเอียดจนก้างมันละเอียดเลยนะคะ แล้วก็ใส่กะปินะ พริกแห้งที่เอาไปย่างนะคะ แล้วก็ย่าใส่ถั่วฝักยาวด้วยนะคะ แล้วก็ตำกับมะม่วงที่แบบเราไปสอยมาเมื่อกี้นะ
มีปลาย่างนะใส่เพิ่มเข้าไป
เผ็ดพริกเยอะไป <laughs> กินไม่ได้มากนะเนี่ย เผ็ดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็ไปกินกันก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ให้ย่าด้วยนะ
ตำมะม่วงให้หลานๆกินอร่อยมากย่าทำให้กินนะ